โยม ชีวิตในการเฮ็ดงานนี่ เฮาอาจสิถูกด่าถูกเตือน ก็ย้อนว่า เฮาเฮ็ดให้มันถูกใจทุกคนมันเป็นไปบ่ได้ แม่นเฮาเฮ็ดถูกมันก็ผิดเขาคือเก่า มันเป็นสัจธรรม ยกตัวอย่างอาตมาไปเฮ็ดงานอยู่อู่ซ่อมรถ อยู่กับโยมน้าเจ้าของนั่นล่ะ คันเฮาเฮ็ดงานเร็ว ก็ว่าเฮาเฮ็ดงานล้ำหน้าเพิ่น กูบ่คันได้บอกเฮ็ดหม่องนี้ มึงอย่าฟ้าว หั่นว่า คันเฮาเฮ็ดงานช้า ก็ด่าเฮาเซ่อๆซ่าๆ ยืดยาดยืดยาด ยามกินเนี่ยปานทหาร ยามเฮ็ดงานเนี่ยปานหอยทากป่วย เพิ่นว่า บาดยามเฮาโง่ก็ด่าเฮาเด้ บาดที่นี่ อ้วน ไปเอาแม่แรงมาให้น้าแหน่ไป อาตมาก็บ่ฮู้จักแม่แรงล่ะบาดที่นี่ ไปย่างอ้อมอู่ซ่อมรถอยู่ มึงหาหยังอ้วน หาแม่แรง ก็นี่เด้ ตั้งอยู่โคโมหมานี่เด้ เอาเจ้าคือบ่ว่าแนวยกรถ อาตมาว่า โอ้ย มึงมาเว้าให้กูเปิดคักแท้อ้วน มึงมาเว้าให้กูเบิดคำสิด่ามึงแท้ หั่นว่า คันเฮาสลาดกะระแวงเฮาเด้บาดที่นี่ คันมึงจบหลักสูตรจากกูไป มึงอย่ามาเปิดร้านแข่งกับกูเด้ออ้วน คันเฮาเฮ็ดงานก่อน ก็ว่ากูบ่ได้สั่ง คันเฮาเฮ็ดงานทีหลัง มึงบ่มีสมองคิดติ เป็นหยังคือจั่งรอให้กูบอกทุกครั้ง หั่นว่า คันเฮาเฮ็ดงานผิด ก็ว่าเฮาบ่มีสมอง